เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Tergky อีกแล้วนะครับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเข้าใช้งาน Home Assistant ผ่าน DNS กันนะครับ DNS ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็ยังคงเป็น duckdns เช่นเดิมนะครับ ในการที่เราเข้า Home Assistant ผ่าน DNS นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้อง VPN เข้ามาผ่าน Local Network นะครับ เราอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็จะสามารถเข้าใช้งาน Home Assistant ของเราได้เลยนะครับ เพียงแค่เครือข่าย Network มันไม่ล่มเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะติดตั้ง duckdns Client นะครับการที่เราติดตั้ง duckdns Client นะครับ ก็จะเป็นการยืนยัน IP ของเราให้กับเซิร์ฟเวอร์ duckdns เท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง duckdns Client แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ domain duckdns ของเรานะครับ ซึ่งในการเข้าใช้งาน duckdns นะครับ ผมได้พาเพื่อนไปทำในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้างโดเมนกันเลยนะครับ เรามาทำการสร้างโดเมนกันตรงนี้เลยนะครับผมจะสร้างโดเมนชื่อว่า Tergky Test นะครับตอนนี้เรามีโดเมนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการตั้งค่าที่ duckdns ของเราในส่วนของ Home Assistant กันนะครับ ให้เรามาที่ Configuration นะครับ เดี๋ยวเรา Copy Domain นะครับ มาใส่ในช่องโดเมนได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กดข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ โดเมนของเราก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถลบอันที่อยู่ข้างหน้านี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของโทเค็นนะครับ เราก็ Copy มาเช่นเดิมนะครับสำหรับตรงนี้จะเป็นโทเค็นของผมนะครับ ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรเพื่อนๆไว้เลยนะครับ อันนี้ผมเป็นเพียงแค่ ID ที่ใช้ในการ test เท่านั้นเองนะครับต่อมาเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างสักนิดนึงนะครับ เปลี่ยนจาก false นะครับ เป็น true นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ info นะครับ เพื่อสั่งให้ duckdns ทำงานนะครับ เราก็กดเริ่ม start ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเรามาดูที่ log นะครับตอนนี้นะครับ duckdns ได้ทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตั้งค่าในส่วนของเราเตอร์กันต่อเลยนะครับ ในการตั้งค่าเราเตอร์แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่การทำนะครับเราก็จะต้องมาทำการ forward port ให้กับ Home Assistant ของเรานะครับ เดี๋ยวเราสร้างพอร์ตกันนะครับ ผมจะตั้งชื่อไว้เป็น Home Assistant ก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ IP ภายในที่เราใช้งานนะครับ เครื่อง Home Assistant ของเรานะครับ ของผมจะเป็น 192.68.2.53 นะครับ เราก็ใช้ IP นี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการตั้งค่าพอร์ตนะครับ เราจะใช้พอร์ต 8123 เลยนะครับ ตามที่Home Assistant เขาให้ค่า default มานะครับ เสร็จแล้วก็ apply นะครับ ตอนนี้นะครับเราทำการ forward port สำหรับ Home Assistant เสร็จแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็จะยังไม่เข้าใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตั้งค่าในส่วนของ Network ของ Home Assistant อีกสักนิดนึงนะครับ Setting นะครับ แล้วก็มาที่ System แล้วก็ Network นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของ domain นะครับ ตรงนี้เห็นไหมนะครับเพื่อนที่เขาเป็นตัวอักษรลางๆนะครับ ให้เรานำ domain ของเรานะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็วางไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยพอร์ตที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็คือ 8123 นะครับ สำหรับ IP นะครับ เราจะต้องคลิกค่า IP เครื่อง Home Assistant ของเราด้วยนะครับ ว่าจะต้องเป็น Static IP นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก Automatic นะครับ ให้เป็น Static ก็ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ IP ที่เขากำหนดมานะครับ เราก็ใส่ให้ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็กด save ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมลืมใส่ HTTP นะครับ เสร็จแล้วกด save ในตอนนี้ผมก็ตั้งค่า Home Assistant ของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าใช้งานผ่าน Domain Name ของเราดีกว่านะครับ เดี๋ยว Copy Domain ของเราเลยนะครับ Copy แล้วก็วาง ตามด้วยพอร์ตที่เราใช้งานนะครับ 8123 นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเข้าใช้งาน Home Assistant ของผมผ่าน domain ได้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถนำ domain ที่เรามีตรงนี้นะครับ ไปวางในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Home Assistant ที่อยู่บนมือถือของเราก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเข้าใช้งาน Home Assistant ของเราได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้อง VPN เข้าไปใช้ Local ภายในนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการใช้งาน Home Assistant ผ่าน Domain Name นะครับ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ ผ่านใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม Tergkyก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ